สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลย แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ เผื่อว่านั่งอยู่คอยช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ในเวลานี้ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปรู้จักตัวเอง แล้วก็รู้จักผู้อื่นก่อน คุณครูมีกิจกรรมกงล้อสี่ทิศมาให้ลองเล่นกันนะคะกงล้อสี่ทิศคืออะไรลูก อ้าวเตยมาพอดีเลย เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งจะได้ทำกิจกรรมไปพร้อมกัน เตย
ออก
เตย อ้าว
คะ
ตอนนี้กำลังจะทำกิจกรรมนะลูกก่อนเริ่มเรียน
เอาค่ะ
เราจะทำกิจกรรมที่มีชื่อว่ากงล้อสี่ทิศนะคะ กิจกรรมนี้ทำยังไงนะเดี๋ยวคุณครูอธิบายก่อนว่ากงล้อสี่ทิศเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากชนเผ่าพื้นเมืองแห่งหนึ่งในประเทศสกอตแลนด์นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยใช้ชีวิตผูกพันอยู่กับธรรมชาติมากเลย เขาก็เลยได้สังเกตเห็นความเชื่อมโยง ระหว่างพฤติกรรมบางอย่างของคนแล้วก็สัตว์ เขาก็เลยแบ่งสัตว์นะคะออกเป็น4ทิศ แล้วก็เปรียบเทียบลักษณะของสัตว์เหล่านั้นแต่คุณครูจะยังไม่บอกว่าสัตว์เหล่านั้นมีพฤติกรรมอย่างไรนะ เราจะให้นักเรียน เลือกนะคะ สัตว์ที่ตัวเองชื่นชอบลองดูนะ เห็นไหมลูก
เห็นครับ
มีสัตว์อยู่4ชนิด มีกระทิง มีนกอินทรีแล้วก็มีตัวอะไรอีกลูกข้างล่าง มีหนู
หนู
แล้วก็มีหมี มีสัตว์อยู่4ตัว ให้คุณครู ให้นักเรียนนะคะ เลือกสัตว์ นะ1ตัวเท่านั้น1ตัวเท่านั้น แล้วคุณครูจะลองบอกว่าสัตว์ที่นักเรียนเลือกเนี่ยมีลักษณะหรือว่าพฤติกรรมอย่างไรนะคะ
หนู
ให้เวลาตัดสินใจเลือกก่อน ให้นักเรียนลองเลือกก่อนนะคะ
ผมเลือกหนู
เดี๋ยว
เลือกหนู
นึกไว้ในใจก่อน นึกไว้ในใจก่อน แต่ต้องบอกก่อนว่าในที่เนี้ยนะ ไม่ได้หมายถึงว่าใครจะต้องเก่งที่สุดหรือว่าดีที่สุด เพราะแต่ละคนเนี่ยมีจุดแข็งหรือว่าจุดที่จะต้องพัฒนาเนี่ยแตกต่างกันนะคะ นึกในใจไว้ลูก นึกในใจไว้ โอเค น้ำเห็นไหมลูก คุณครูให้เลือกนะคะ สัตว์1ชนิด จะเป็นคุณกระทิง เป็นคุณนกอินทรี เป็นคุณหมี หรือเป็นคุณหนู ได้ไหมเลือกแล้วนะอ้าวไหนใครเป็นคุณกระทิงยกมือขึ้น ส่งเสียงมาก็ได้ลูกใครเป็นคุณกระทิง มีไหม มีใครเป็นคุณกระทิงไหมลูก ไม่มีเลยเหรอ พี่เวียเป็นอะไร เดี๋ยวพี่เวียยังไม่ได้เป็นกระทิงใช่ไหม อ้าวงั้นเดี๋ยวคุณครูบอกก่อนว่าคุณกระทิงเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไรเผื่อว่าเพื่อนที่ดูคลิปย้อนหลังเนี่ยมีคนที่เป็นคุณกระทิงนะคะคุณกระทิงเนี่ยเขาจะมีลักษณะนิสัยที่เป็นคนที่คิดและตัดสินใจเร็วนะคะชอบเอาชนะตรงไปตรงมากล้าตัดสินใจนะคะแล้วก็มุ่งเน้นผลลัพธ์แล้วก็เป้าหมายสำคัญข้อดีของคุณกระทิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงรักเพื่อนรักพวกพ้องนะคะแล้วก็กล้าเผชิญและยอมรับความผิดพลาดรักความยุติธรรม แต่จุดด้อยที่คุณกระทิงควรจะพัฒนาก็คือเขาอารมณ์ร้อนนะคะยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่พูดตรงนะอันเนี้ยเป็นคุณกระทิง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเหมือนอันนี้ทั้งหมดนะไม่ได้หมายความว่าเราเลือกสัตว์ตัวนี้แล้วเราจะต้องมีลักษณะนิสัยที่คล้ายแบบนี้ทั้งหมดแต่มันอาจจะมีบางส่วนที่เราคล้ายกับคุณกระทิงนะคะคุณกระทิงทะแนนไม่มีคุณกระทิงเลยนะรอบเช้า คุณกระทิง ต่อไป ใครเป็นคุณนกอินทรี คุณนกอินทรีมีไหม
ผมครับ
คุณนกอินทร
มีครับ
ี มีแก้มหนึ่งละมีรัตนา มีสามมีเวียเอเชียเป็นคุณนกอินทรีนะคะ มาฟัง ลักษณะนิสัยของคุณนกอินทรีกันนะรัตนาปิดไมค์ให้ครูหน่อยนะลูกนะ
ว้า
โอเคลูกอ้าว
ปิดไมค์ลูก
ลักษณะนิสัยของคุณนกอินทรีเป็นยังไงลูกนะมาดูกันซิว่าคล้ายหรือเปล่าแก้มลองฟังรัตนาสามเวียลองฟังนะลูกว่าลักษณะคล้ายกับหนูหรือเปล่านะคุณนกอินทรีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกล เน้น เขาเป็นคนที่ชอบทดลองแล้วก็ชอบประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆตรงไหมมีตรงไหนตรงบ้างไหมข้อดีของคุณนกอินทรีเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเลยมีไหวพริบในการแก้ปัญหา แต่ว่าข้อที่คุณนกอินทรีควรจะพัฒนาเนี่ย คือคุณนกอินทรีเป็นคนเบื่อง่ายนะเบื่อง่ายมากเลยเป็นนักคิดชอบคิดคิดเยอะคิดแยะไปหมดเลยแต่ไม่ค่อยลงมือทำนะคะสมาธิสั้นแล้วก็ไม่ค่อยอดทนขาดความรอบคอบอันนี้คือจุดที่คุณนกอินทรีจะต้องควรพัฒนา นะคะตรงไหมลูกตรงไหม พอจะมีข้อตรงบ้างไหมคุณนกอินทรี
ตรงหมดเลยครับ
ตรงเบื่อ
ตรงหมดเลยเป็นคนขี้เบื่อใช่ไหม เบื่อง่าย
ใช่
ต่อไปคุณนกอินทรีแล้วนะอันนี้คุณนกอินทรีต่อไป ใครเป็นคุณหนู คุณหนู ใครเป็นคุณหนูลูก คุณหนู มีไหมพี่พาร์ทโอมเป็นคุณหนู มีใครอีกไหมลูกเดี๋ยวคุณครูเลื่อนกล้องดูมีใครเป็นคุณหนูอีกไหมคะ มีโอมเป็นคุณหนูมาดูซิว่าพอจะตรงกับลักษณะนิสัยของหนูไหมนะโอมนะคุณหนูเขาบอกว่าเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวง่ายให้ความรู้สึกให้ความสำคัญกับความรู้สึก
ตรงเป๊ะเลย
ตรงไหมตรงไหมโอม
ผมพูดทีเดียวตรงเป๊ะเลย
ข้อดี
ตรงเลย
ของโอมนะคะข้อดีของโอมไม่ใช่ข้อดีของคุณหนูคนที่ เลือกลักษณะพฤติกรรมของคุณหนูนะคะข้อดีของเขาก็คือเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนมีน้ำใจ นะคะแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นปรับตัวเข้าหาคนอื่นเนี่ยได้ง่ายส่วนข้อที่ คุณหนูเนี่ยควรจะพัฒนาตัวเองนะคะก็คือคุณหนูเนี่ยเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง นะคะเป็นคนขี้เกรงใจไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ
ตรงเป๊ะเลยครูข้อเสีย ข้อเสียตรงเป๊ะเลย
นะอันนี้คือพฤติกรรมของคุณหนูนะคะสุดท้ายนะลูกใครเป็นคุณหมี คุณหมีมีไหมคุณหมีคือเต
หนูค่ะ
ยยิ้ม ใครอีกลูกใครอีกใครเป็นคุณหมีอีก มีใครเป็นคุณหมีอีกโฟนกับน้ำเป็นอะไรลูกโฟนกับน้ำเป็นอะไร ฮัลโหลโฟนกับน้ำอยู่ไหมลูก ไม่เป็นไรนะคะดูไว้ดูไว้ลูกคุณหมีเนาะยิ้มนะยิ้มกับเตยนะ ลักษณะของคุณหมีมาดูซิว่าตรงไหมนะลูกคุณหมีเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกรอบในระเบียบ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ ทำงานเป็นขั้นตอนนะคะไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงแล้วก็จริงจังในการทำงานมากเลยนะยึดมั่นในกฎระเบียบ เขาต้องให้ทำงานส่งวันนี้นะเราก็จะต้องงานส่งวันนี้แบบนี้เป็นต้นนะคะข้อดีของคุณหมีก็คือ เขาเนี่ยเป็นนักวางแผนนะคะทำงานละเอียดนะคะมีความรับผิดชอบสูงทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องมีเหตุผล อันนี้คือข้อดีของคุณหมีนะคะส่วนข้อที่คุณหมีเนี่ยจะต้องพัฒนานะก็คือคุณหมีเนี่ยไม่ค่อยยืดหยุ่นตรงเป๊ะเลยเป็นคนตรงนะคะแล้วก็ยึดมั่นในหลักการ นะไม่ค่อยจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะก็จะยึดติดแต่เรื่องเดิมนะคะแล้วก็จริงจังกับ เรื่องของงานเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องทั่วๆไปเนี่ยมากเกินไปจนทำให้เครียดมากเลยนะคะสำหรับคุณหมี อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่คุณครูนำมาให้นะคะเพื่ออะไรลูกเพื่อให้เรารู้จักตนเองและรู้จักผู้อื่นมีใครไหมลูกที่อยู่คนเดียวเนี่ยตั้งแต่เกิดมาอยู่คนเดียวตลอดเลยไม่เคยเจอผู้คนคนอื่นเลยมีไหมลูก มีไหม มีใครอยู่คนเดียวตลอดเวลาไหมคลอดออกมาก็คลอดคนเดียวไม่ได้เห็นหน้าคุณแม่คุณพ่อ โตขึ้นมาก็โตขึ้นมาคนเดียวเรียนหนังสือก็นั่งเรียนคนเดียวมีไหม ในนี้มีไหมลูก ไม่น่าจะมีเนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่เราเนี่ยก็อย่างน้อยแหละเราก็จะต้องเจอนะคะคนในครอบครัวของเรานะคะออกมาข้างนอกเนี่ยก็มีผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาสวนกับเราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น นะคะในการทำงานนะในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่น มันก็จะเป็นกิจกรรมกงล้อสี่ทิศที่คุณครูนำมาถ้าเรารู้จักผู้อื่นเราก็จะ เรียนรู้และปรับตัวเข้าหาผู้อื่นได้ง่ายขึ้น เช่น หนูไปเจอคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับคุณหมีเขาเป็นคนที่เครียดเขาเป็นคนที่มีความจริงจังมากเลยในชีวิตทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปตามขั้นตอนเลยสมมติคุณหนูไปเจอกับคุณหมี
ไม่หกครับ
คุณหนูเนี่ยเป็นคนขี้เกรงใจใช่ไหมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองนะคะขี้เกรงใจขาดความมั่นใจไปเจอคุณหมีคุณหมีที่เป็นคนประเภทแบบว่า ไม่ได้นะต้องทำไปตามขั้นตอนแบบนี้ถ้าเราไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ยากและก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ชอบหน้ากันทำงานกันไม่ได้ อันเนี้ยก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งหรือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณครูนำมาพูดในวันนี้นะคะทีนี้ เมื่อเราอยู่ร่วมกันในสังคมเราอยู่กันเยอะๆนะคุณครูลืมบอกวันนี้อยู่ในหนังสือสังคมหน้าที่ 79 นะคะเรื่องที่คุณครูจะพูดก็คือผู้นำและผู้ตาม โอเคนะหน้า 79 นะลูกนะ เมื่อเราอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะมีผู้คนหลากหลายเลยมาจากต่างพ่อต่างแม่ต่างความคิดต่างการเลี้ยงดูนะคะเรานะคะจะอยู่ร่วมกันอย่างไร เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เรากำลังจะทำหรือว่างานที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้นะคะมันจึงเกิดคำนี้ขึ้นมาคือคำว่าผู้นำและผู้ตาม ผู้นำคืออะไรลูกผู้นำเนี่ยก็คือคนที่มีความรู้ความสามารถได้รับการยอมรับจากสมาชิกนะคะในสังคมนั่นแหละคำว่าผู้นำเนี่ยอาจจะเป็นผู้นำในกลุ่มเล็กๆของเรานะคะเช่นผู้นำในห้องเรียนเราก็จะมีใครเป็นผู้นำลูก ถ้าอยู่ในห้องเรียนของเราใครจะเป็นผู้นำ ใครได้บ้าง รัตนาได้ไหมลูกเตยได้ไหม
หัวหน้า
หัวหน้าห้องนะคะก็จะเป็นผู้นำเพราะว่านะคะเราได้เลือกเขามาแล้วสมาชิกส่วนใหญ่ในห้องเนี่ยได้เลือกเขามาแล้วลงความเห็นว่าโอเคเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนะคะจากคนส่วนมากนะคะในกลุ่มในสังคมนั้นๆเพราะฉะนั้นผู้นำเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้นำในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพอันนี้คือผู้นำต่อไปผู้ตามละลูกนะยกตัวอย่างเช่นอยู่ในห้องเราเราบอกว่าห้องเราเนี่ยมี17คนนะคะมีผู้นำไปแล้ว1คนเพราะฉะนั้นอีก16คนเนี่ยเราก็จะทำหน้าที่ในการเป็นผู้ตามที่ดีผู้ตามคืออะไรลูกผู้ตามนะคะก็คือบุคคลที่เป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นนั่นแหละ แต่ผู้ตามหมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงเลยไหมถ้าสมมุติผู้นำนำไปในทางที่ผิดผู้ตามจะต้องทำตามผู้นำอย่างเดียวไหมคะ สมมุติหัวหน้าบอกว่าเอ้ยวันนี้ไม่อยากเรียนสมมุตินะสมมุติหัวหน้าเราบอกว่าไม่อยากเรียนเดี๋ยววันนี้เราไม่เข้าเรียนกันดีกว่า สมมุติผู้นำบอกนะแล้วผู้ตามอีก16คนทำยังไง เชื่อฟังเลยเราต้องฟังนะเราต้องฟังผู้นำเราผู้นำบอกว่าไม่ให้เรียนเราก็เลยไม่เรียนได้ไหมลูก
ไม่ได้
แบบนี้ได้ไหม ไม่ได
ไม่ได้ครับ
้นะคะคำว่าผู้นำถึงเราจะบอกว่าเราเป็นบุคคลที่เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกแล้วเราเลือกผู้นำคนนั้นมาแล้วแต่ในแต่ละเหตุการณ์นะคะที่มันเกิดขึ้นผู้ตามก็มีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นเช่นกัน นะไม่ใช่หมายความว่าคนที่เป็นหัวหน้าคนที่เป็นผู้นำทำทุกอย่างแล้วจะต้องถูกต้องหมด 100% ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นอันนี้ไม่ถูกนะลูก ผู้ตามนะถึงแม้ว่าเราจะเป็นสมาชิกนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ถูกต้องและช่วยกันปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นทั้งผู้นำและผู้ตามมีความสำคัญเท่าๆกัน ถ้ามีงานอยู่ชิ้นหนึ่งให้คุณครูให้หนูทำเป็นงานกลุ่มงานกลุ่มกลุ่มละ5คนก็ได้แล้ว5คนนะสมมติมี5คนมีผู้นำ1คนและมีผู้ตามอีก4คน แต่ว่า ในกลุ่มเกิดบอกว่าอ่ะผู้นำเธอเก่งนี่เธอทำไปคนเดียวเลยเราไม่ทำหรอกงานชิ้นนี้จะเสร็จไหมลูก จาก5คนเนี่ย
ไม่
เหลือทำงานแค่คนเดียวแล้วเพราะฉะนั้นงานมันก็จะไม่เสร็จนะเปรียบคนเป็นนิ้วมือ5นิ้วเนี่ยทุกคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันและทุกคนสำคัญเท่ากันหมดเลย นะคะทุกนิ้วก็ต้องทำงานไปด้วยกันถึงจะหยิบสิ่งของได้เอายกตัวอย่างง่ายๆมีขวดน้ำขวดนึงเนี่ย บอกให้หยิบคุณนิ้วโป้งเป็นผู้นำ คุณนิ้วโป้งทำงานคนเดียวได้ไหม หยิบขวดน้ำขึ้นไหม
ไม่
ไม่ขึ้น นะคะอ่ะแล้วเอา2คนก็ได้2คนหยิบขวดน้ำนะคะหยิบได้ไหม
ไม่ได้
หยิบก็ได้อยู่แต่ผลของงานมันทำไมลูกอ่ะ
ได้
มันจะมีประสิทธิภาพเต็มร้อยไหม
อย่าไปยุ่ง ไม่
ไม่
มันก็ไม่เต็มร้อยแต่ถ้าทั้ง5นิ้วเนี่ยช่วยกันหยิบ งานมันก็จะมีประสิทธิภาพที่เต็มร้อยมากขึ้นนะคะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นมันสื่อให้เห็นว่าทุกคนนะคะในกลุ่มในสังคมมีความสำคัญเท่าๆกันนะอ่ะต่อไป อ่ะใครเปิดไมค์อยู่ลูกรบกวนปิดไมค์ให้คุณครูหน่อยนะ อ่ะต่อไปนะคะลักษณะของผู้นำในสังคมประชาธิปไตยเป็นยังไงนะคะลักษณะของผู้นำนะคะในสังคมเนี่ยจะมีอยู่3ลักษณะลักษณะที่1เขาเรียกว่าผู้นำตามธรรมชาติผู้นำตามธรรมชาติเนี่ยมาจากไหนลูกผู้นำตามธรรมชาติก็เช่นคุณพ่อคุณแม่ นะคะเราเกิดมาในครอบครัวเนี่ยเรามีผู้นำแล้ว ผู้นำในบ้านของเราอาจจะเป็นคุณพ่อหรือว่าอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะซึ่งอยู่ในครอบครัวนะคนในครอบครัวเรานั่นแหละที่เป็นผู้นำตามธรรมชาติซึ่งเขาจะคอยอบรมสั่งสอนชี้แนะนะคะให้เราเป็นคนดีนะคะสามารถอยู่ในสังคมได้หรือว่าเป็นผู้อาวุโสในครอบครัวในสังคมก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้นำตามธรรมชาติลักษณะที่1นะคะผู้นำตามธรรมชาติลักษณะที่2ผู้นำที่มาจากการแต่งตั้ง ผู้นำที่มาจากการแต่งตั้งเช่นอะไรลูกเช่น อะไรคะผอ.โรงเรียนนะคะผู้บริหารนะคะอันนี้เป็นผู้นำที่มาจากการแต่งตั้งก็คือแต่งตั้งคนคนนี้ขึ้นมาเพื่อให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำนะคะของกลุ่มของสังคมนั้นๆนะคะอันนี้เรียกว่ามาจากการแต่งตั้งแต่ผู้นำลักษณะที่3เขาเรียกว่าผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งการเลือกตั้งก็คือมาจากเขาเรียกว่าอะไรผลจากคนส่วนใหญ่ในกลุ่มนั้นๆนะคะที่ได้เลือกคนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำเขาจะเรียกว่าผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งยกตัวอย่างเช่น ระดับง่ายๆเลยนะคะก็เช่นอะไรลูกการเลือกตั้งหัวหน้าห้อง เลือกตั้งหัวหน้าห้องเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นการหย่อนบัตรหรือว่าเป็นการกดปุ่มแบบที่ผู้ใหญ่เขาไปเลือกใน เวลามีการเลือกตั้งก็ได้นะแต่การเลือกตั้งในที่นี้เช่นอ้าวเรามีการยกมือนะคะเพื่อหาเสียงข้างมากในการเลือกผู้นำแบบนี้ก็เป็นการเลือกตั้งก็ได้เลือกตั้งประธานนักเรียนก็ได้ที่โรงเรียนของเรามีการเลือกตั้งประธานนักเรียนโดยที่กกต.เนี่ยเขาก็จะเอาเครื่องกดมาใช่ไหมคะแล้วเราก็กดเลือกเบอร์1หรือเบอร์2อันนี้เป็นผู้นำที่มาจากการเลือกตั้ง ทบทวนนะลูกลักษณะของผู้นำนะคะมีกี่ลักษณะที่เราเรียนวันนี้ลูก มีกี่ลักษณะ กี่ลักษณะลูก3 1คือผู้นำตามธรรมชาติ2คือผู้นำที่มาจากการแต่งตั้งและ3ผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งโอเคนะโอเคนะลูกอ้าวต่อมาบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้นำนะคะ ถ้าเป็นผู้นำในระดับครอบครัวเขาจะมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการทำอะไรบ้างลูกผู้นำระดับครอบครัวผู้นำตามธรรมชาติก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้อาวุโสที่อยู่ในครอบครัวในชุมชนเขามีหน้าที่อะไรลูกเขาก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานนะคะที่จะหาเงินมาเพื่อเลี้ยงสมาชิกในครอบครัวนะคะแล้วก็ดูแลส่งเสริมนะคะให้คนในครอบครัวน่ะ มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความปลอดภัยนะคะแล้วก็อบรมสั่งสอนให้คนในครอบครัวเนี่ยเป็นคนดี อันนี้คือส่วนหนึ่งในบทบาทหน้าที่ของผู้นำในระดับครอบครัวนะคะอ้าวต่อมาถ้าเป็นผู้นำในระดับโรงเรียนล่ะนักเรียนคิดว่าใครเป็นผู้นำในระดับโรงเรียนลูก อันนี้เอาจากใกล้ตัวเราก่อนนะถ้าผู้นำในระดับโรงเรียนเป็นใครดีลูก
ผอ
ผอ.ผอ.ย่อมาจากอะไรลูกผอ.ย่อมาจากผู้อะไรลูกผู้อำนวยการ
ผู้อำนวย
ผู้อำนวยการนะคะทีนี้หน้าที่หรือบทบาทความรับผิดชอบของผู้อำนวยการในระดับโรงเรียนก็จะทำอะไรลูกก็จะบริหารงานภายในโรงเรียนใช่ไหมคะเพื่อที่จะพัฒนานะนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมผอ.ดูแลแค่นักเรียนอย่างเดียวไหมลูก
ระบบ
ดูแลแค่นักเรียนไหม ไม่นะคะผอ.ก็จะต้องดูแลบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนด้วยนะไม่ว่าจะเป็นคุณครูไม่ว่าจะเป็นคุณป้าแม่ครัว
ไม่ค่ะ ไม่
คุณพี่ที่ทำความสะอาด หรือว่า คุณน้าที่ดูแลโรงเรียนเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นหน้าที่ของผู้นำนะคะ ในระดับโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันในโรงเรียนอย่างมีความสุขนะคะ และทุกคนเนี่ยนะที่สำคัญเลยก็คือทุกคนก็จะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะเพื่อจะอยู่ร่วมกันได้นะคะ ต่อมาถ้าเป็นผู้นำในระดับท้องถิ่นล่ะลูก ไกลขึ้นมาอีกนิดนึง ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น พอจะรู้ไหมว่าผู้นำระดับท้องถิ่น เป็นใคร สมมติในหมู่5ของเรา ใครเป็นผู้นำของหมู่5ใครเป็นผู้นำของหมู่4ใครเป็นผู้นำของหมู่3ก็ต้องเป็นผู้อะไรลูก
ผู้อำนวยการ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหมู่1ผู้ใหญ่บ้านหมู่2หมู่3หมู่4หมู่5อ้าวแล้ว ในบ้านอิฐมี11หมู่ใช่ไหมใครดูแลทั้ง11หมู่ใครเป็นผู้นำในระดับที่ดูแลทั้ง11หมู่ กรรมอะไร
กำนัน
อ้าวแล้ว ในอำเภอ นะในอำเภอบ้านอิฐของเราในอำเภอเมืองของเราก็จะมีหลายๆตำบลมีตำบลบ้านอิฐบ้านลีบ้านแหอะไรแบบเนี้ยใครดูแล ใครเป็นผู้นำในระดับอำเภอ นายอะไร นาย อำเภอ
อำเภอ
ผู้นำในระดับอำเภอก็คือนายอำเภอ แล้วในจังหวัดอ่างทองเนี่ยมีอำเภอป่าโมกมีอำเภอวิเศษชัยชาญอำเภอเมืองอำเภอชัยโย ใครเป็นผู้นำในระดับจังหวัดลูก
พูดเลยนะ
ใครเป็นผู้นำลูก
ว่า
ผู้ว่าราชการนะคะอันนี้เป็นผู้นำในระดับท้องถิ่น นะคะก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเป็นขั้นไปใช่ไหมก็เล็กๆก็เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนเนาะผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่รวมกันเยอะขึ้นก็จะมีกำนันดูแลหลายๆตำบลก็มีนายอำเภอแบบนี้นะคะเป็นผู้นำในระดับท้องถิ่นนะแล้วเดี๋ยวล่าสุดใครติดตามข่าวนะช่วงนี้ เดือนนี้นะคะก็จะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะอันเนี้ยก็เป็นผู้นำในระดับท้องถิ่นเช่นกันนะคะเขามีหน้าที่อะไรลูกถ้าเป็นผู้นำในระดับเนี้ย เมื่อกี้ถ้าเป็นผู้นำในระดับครอบครัวก็คือดูแลอบรมสั่งสอนนะคะแล้วก็ หาเงินเลี้ยงชีพครอบครัวนะคะผู้นำในระดับโรงเรียนก็คือบริหารแล้วก็พัฒนานะคะทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนให้มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมต่อมาผู้นำในระดับท้องถิ่นเขาต้องทำอะไรลูก เขาก็จะต้องดูแลแล้วก็พัฒนาพื้นที่ของตัวเองนะคะ ดูแลประชาชนนะส่งเสริมสนับสนุนนะคะให้ประชาชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีนะถนนหนทางไฟฟ้าโรง